ตอนนี้สังขยาของเราก็เย็นตัวแล้วจ้ะ เราใช้ เนื้อแน่นดีมากเลยจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาทำสังขยาใบเตยจ้ะ พอดีได้ใบเตยมาก็นึกอยากกินสังขยาเนาะ โอเคก็เดินจะไข่ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ เราใส่ไข่สามฟองเนาะน้ำตาลก็ประมาณหนึ่งถ้วยประมาณนี้จ้ะ เนาะชอบความหวาน เสร็จแล้วมาใส่กะทิ เราใส่ประมาณครึ่งกล่องจ้ะเพื่อนๆ เกลือนิดหน่อยเนาะ แล้วนี่น้ำ นี่ไอเป็น นมข้นจ้ะ เราไม่ใส่เยอะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นไอ ไอใบเตยเนาะ เราจะใส่ ใส่หมดเลยจ้ะพอดีมันเหลือไม่ถึงประมาณนี้จ้ะ แล้วเราแกะเอาไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติดูนะว่าความหวานเป็นยังไง เราจะเพิ่มน้ำตาลหน่อยหนึ่ง นะเพราะว่าความหวานก็ยังไม่ได้จ้ะ เสร็จแล้วก็เป็นแป้งข้าวโพดจ้ะมันดีมันหมดเราก็จะใส่ประมาณ เหลือไม่เยอะจ้ะใส่เทไปเลย ประมาณสอง ประมาณสองช้อน เสร็จแล้วเราจะมาทำการกรองก่อนเนาะแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟจ้ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟจ้ะเพื่อนๆ ใช้เบอร์กลางเนาะแล้วก็ใช้การคนจ้ะ วันนี้นึกอยากกินเนาะเพราะว่ามัน วันนี้เป็น ไม่ค่อยมีอะไรกินข้าวตอนเช้านะพรุ่งนี้ก็ต้องเข้างานแต่เช้าจ้ะก็เลยทำเผื่อไว้ ก็กินกับขนมปังแต่เก็บได้นานจ้ะ เพราะว่าอยากกินเพราะว่ามันไม่เคยมีใบเตยเนาะก็เลยวันนั้นได้ใบเตยกระป๋องมาก็เลย จะมาลองทำสูตรใบเตยดูจ้ะ ก็ใช้การคนไป จน ตอนนี้เขาเริ่มจะ นั่นแล้วจ้ะก็จะเริ่มจะเป็นแล้วเนาะใช้การคนไปเรื่อยๆจ้ะ สีเริ่มออกแล้วจ้ะเพื่อนๆสีเขียวเนาะดูสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มปิดแก๊สแล้วจ้ะ น่าจะได้แล้วเนาะ น่าจะประมาณนี้แล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็มาคนข้างนอก ประมาณนี้จ้ะ เราออกมาแล้วก็คนให้เขาเย็น เนาะ ตอนนี้สังขยาของเราก็ เย็นแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เราตักออกมาประมาณนี้เนาะวันนี้จะกินกับโทสต์จ้ะกินกับขนมปังปิ้ง เนาะ ก็ทาราดเลยจ้ะใครชอบราดแบบไหนก็ได้เนาะ เพื่อนๆจะราดก็ได้หรือว่าจะจะ เอ่อ จิ้มกับนั่นก็ได้จ้ะ ก็ไม่เหลวจ้ะเพื่อนๆดูสิ เนาะ อร่อยจ้ะ ส่วนนี้ก็จะ เดี๋ยวจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะเวลาจะกินเป็นอาหารเช้าหรือว่า ก่อนไปทำงานก็ได้จ้ะ เนื้อ หวานกำลังดีเลยจ้ะเพื่อนๆ อร่อยจ้ะ ตอนแรกเราคิดว่าความหวานจะไม่ค่อยหวานเนาะ เพราะว่าตอนแรกมันยังไม่เย็น พอเย็นแล้วรู้สึกว่าหวานจะกำลังพอดี